ทำบุญสาธุค่ะ เก่ง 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 สวยงามมากค่ะ
ไหน ไหน ไม่เห็น
ขอให้เปียโนเรียนหนังสือเก่งๆ เปียโนมาทำหวายน้ำมันอ่ะที ให้เปียโนมีแต่ความสุขความเจริญและครอบครัวอบอุ่นค่ะ สาธุ เก่งมากกราบสามครั้ง ก้มลงด้วย ก้มหัวลงด้วย เก่ง อ่ะ ขอพร
ขอพรให้หน่อย
อ่ะให้ให้น้องเปียโนเรียนหนังสือเก่งๆ ยกมือขึ้นด้วย ให้น้องเปียโนเรียนหนังสือเก่งๆ ครอบครัวอบอุ่น มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามา สิ่งไม่ดีให้ปัดเป่าออกไปนะคะ สาธุอากาศลงอีกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ค่ะ ค่ะ หยอดเลยค่ะ เก่งมาก เก่งมากเลย สาธุด้วยนะ สาธุด้วยค่ะ <laughs>
มีป้ายเขียนตรง
เราได้ทำบุญวันนี้เปียโน
แม่ดูสิ
เปียโนมีความสุขไหมคะวันนี้
มีป้ายเขียนบนโต๊ะอี้ด้วย
ตอนนี้กำลังเดินลงนะคะทุกคน เปียโนมีความสุขไหมคะ
ไม่ทำถูก
เราได้ทำบุญหยอด หยอดตัง หยอดตังทำบุญด้วย วันนี้ตอนลงนะคะทุกคน เครื่องบินลงหรือขึ้น เครื่องบินเพิ่งลง
ป๊าป๊าเมื่อกี้เราขับรถตาหนูเห็นเครื่องบินด้วย เมื่อกี้หนูก็เห็นเครื่องบิน ไฟฟ้านะเมื่อกี้พ่อขับรถอยู่